กาสบายดี เอฟ ซี โคตรเด้อวันนี้น้องกากับน้องนกกะ
สวัสดีเด้อ เอฟซี เด้อทุกทุกคน
เพิ่นได้ไปหาหน่อไม้เนาะก็ได้หลายเติบนี่น้องโดรับได้ไปนำนี่ค่ะมีแต่สองคนที่เพิ่นไป
วันนี้มาพบกับน้องซากายแล้ว
อุ้ยแล้วเลยสิมาเฮ็ดอันอีหยังกินก็ยังบ่ฮู้เนาะ
อย่างนี้แหละ
เฮ็ดหมกมอกละว่า
เอามาเห็ดหมอกิน
ยากบ่
อยาก
ยากบ่
กินกินแต่แกงบ่ได้กินหม้อนี่
ใส่ ปลา คอ
หน่อใหญ่ขนาด
อันนี้เห็นอันนี้ละหมดอ๋อมาได้เลยนะพูดออกมา
บัด บัดเฮาไปคือบ่เจอเด้อนี่บ่ บัดไปผู้เดียวพอได้เนาะโอ้ อ๋อหน่อเดียวนี่เก่งยิ้มเลย
อันนี้ก็คือของน้องซาดกาเนาะ
เดี๋ยวเขาจะ
นะ มันเห็นมันโอย
เฮ็ดหมกใส่
ปลาคอ
อ่อน
อันนี้แหละของน้องกา
แหม
อันนี้แหละ
อะไรก็ได้
<laughs> เอาว่ามีนี่ไปเอาตัวไม้
เอาตรง
อันนี้แหละของน้องนกน้อยอยู่อาสาดปอเพิ่นไปหาได้หลายน้องกาเพิ่นยังบอน
ค่อยได้นอนนึงอยู่นี่น่ะ
เฮ้ยโยเคยเข้าป่าเถื่อ เดินโดนเข้าเถื่อเนาะ ไปเป็นหมู่น้องนกประสาท จักหมู่พายไปไปเลาะผู้เดียว
อันนั้นผู้สาวเพิ่นพุ่นแหล้ว
อืม
สาวพุทธ
น้อยแท้ แกะออกอีก อันนี้
เดี๋ยวเขาจะมาปอก
เออเออเออ
มาปอกไปหมอกกันนะจ๊ะทุกคน คุณแม่ก็ขึ้นเทือกสวนพวกน้องโดราไปได้ขึ้นน้ำ อ๋อเสียงเพิ่นซับบ่นอนนี่เนาะหอย
อืมเสียงซับ
ตาคือสิซ้ำกับปั้นหินเนาะ
แค่นี้แล้วโอ้ยสิโทรขอกันแน่นี่ได้จะเข้าไปได้ปะ
เบิ่งน้องโง่ยเด้
เขาก็ว่านี่แหละ
ออย่าเฮ็ดหยอกน้องเด้อ
เขาเห็นเอาไม้แบบขยะเลยจ้ะบอกเขาอย่าเข้ามาเด้อ
อืม
ไปกาไปดินนะน้องพู
เขาถ่ายเด้อว่ะ
เดี๋ยวเขาก็จะมาปอกหน่อกันนะคะ
หน่อใหญ่เติบได้ดิ
อ่า
อ้าวอีแม่ไปแล้วพูดสิบ่ได้
อ่า
อืมไปแห้งได้หลาย
โห
ใหญ่ไปหนึ่งลายเลย
อ๋อหน่อใหญ่แท้แล้วว่า
เสเป่ากันยังได้
ได้บอนี่ป้าบอก
มันก็ ยังมันยังไง
อันนี้ก็เอาบอก
มันก็ยังมีบหลายเทื่อ
ไม่อาจอันนี้ก็เอา
หน่อไม้ก็
เอาแต่แม่นี้ปาดนั่นนี่เลยบอก
ก็พอได้กิน ซ้ำ
มีค่ะ
ได้ซ้ำนี่ถึงว่า ได้หลายได้ได้นี่ได้หน่อใหญ่ได้นี่ค่ะ
บอกเอาอีก
หน่อนี้
ยามนี้มันบ่ยังมีเนาะ
คือขี้ร้ายเยอะใช่ไหม
กี่ละ
แบบหมุนเอาจน
บอกอันนี้เลยบอก
มันมิดถือมือตัวนะ
ยังซ้ำได้แต่ปอกหน่อไม้ก็ยังบ่เป็น <laughs> โอ้สะอ่อนนี่ปอกแต่หน่อใหญ่เด้อเฮาเด้อ เอาไปเผาเนาะคือสิคักตัวนี้
เอาแล้วให้มันไปสิ
ได้
อั่ว
นี่เลย
เดือนสิบเอ็ดแห่งหลายแล้วเนาะแม่
มีสิเอ็ดมันกระเบิดนะ
ได้เลยบอก
เออนะบ่อนเนาะมีหน่อยาวๆเอามาเฮ็ดหน่อส้มนั่นน่ะ
ไม่อาจ
อืม
อ่ะ ถ้าปอกน้อยๆเฮาเฮาได้น้อย
หลายหลายว่า เอาแนะนำหนูอันนี้มันอย่างเอาไปใส่กล่องเนาะ ว้าวนำได้
อันนี้เป็น อันนี้เป็นหอยทาก
หอยเรือหอยเรือ
หอยทาก
โอ้
เออหอยเรือเนาะ
อาถึงขั้วพายแบบนี้
หมู
<laughs> ถามพี่ซีมั้งค่ะ เอฟ ซี เอิ้นว่าหอยยางก็ว่าสิ
เอฟซีเอิ้นว่าหอยหยัง
ระหว่างหอยทากกับหอยเรือ
ระหว่างหอยทากกับหอยเรือ
พี่น้องฟังเท่ากันคือว่าหอยเดือนะหอยเรือ
หอยทากกดหนึ่งหอยเรือกดสองเหรอวะ
หอยทากกดหนึ่งหอยเรือก็กดสอง <laughs> นี่
เดี๋ยวเขาก็จะมาปอกหน่อไม้กัน อันนี้เขาจะเอาไว้ให้งัว
มันบ่มีก็ยังใส่หรือว่าลงหาหน่อไม้
ตะ เป็นจะได้
บ่มักกล้วยอยู่ในสวน เขาฮอกกระแตกินจนหมดเครือนึงละ
เออบ่ได้สู้ขึ้น
อืม
อ้าวมะม่วงลงมาอีกนี่
อืมมะม่วงเฮาดกดก
อืมเบิ่งอะ แนมบ่เห็นดอกมันไกล
แล้วยางมันได้ยางมันได้
อย่าละจะได้ทึกเถื่อ
เอาย่อลง อืม เอา จับดีๆเด้อ
วันนี้มาเป็นคนป่าเช่นเคย <laughs> ใครจะว่าอะไรเราก็สร้างวะเราไม่แคร์วะ เป็นคนป่าไป เอ้า
โตก็ฮอกกระแตกินจนหมดเพื่อนมันไม่ไปขึ้น
คุณช่วยน้ำแม่ก็กูได้พอตัวเองทำ
ห้างผมไม่ได้กิน
ญาติเดียว
ไม่ได้กิน
ญาติเดียว
วันเดียวเลย
เอาให้มันนกเอ้ยมานะคะ
นี่สามยังนี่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 
มันบ่เอานะค่อยบี้ให้แล้วมันบ่เอา
นี่เออเห็นไหม
เดี๋ยวมันก็คือเดียว
อ่านไหม
เอาให้ไม่รู้
คนละอัน เออเสื้อเสื้อมัด
ฮัลโหล
หาเสื้อมัดไว้
อ่ะดึงอ่ะเบิ้งบ่มีไผขึ้นเบิ้ง
นั่นน่ะเบอร์
มันละจนเบิดเลยเครือนึง
เดี๋ยวเขาจะเอาไปให้หลานน้อยเรากิน
กระหอกกระแตนก
จะห้อยเอาให้เพื่อนในเด้อกับแต่เละแล้วล่ะ
หนูแล้ว
นี่อันนี้กระเกียมจะ อันฟานต้มเพื่อเขาจะเอาไปตำแล้วก็มอกกันนะคะ คุณแม่ทำคนเดียวนะคะ
โชว์สีมือ
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ให้คุณแม่โชว์สีมือถึงนะ
โซขี้มือ
โซขี้มือ <laughs> ฮ้อนอหลีได้พี่น้องเอ้ย
เซ่
อยู่ก็บ่อยากได้อยู่ในเฮือนก็ฮ้อนในนอกเฮือนก็ฮ้อน
มื้อนี้คุณแม่ทำ ฝีมือ
เบิ่งลานกันเพื่อ เฮาก็สิได้จักแบ่งบางๆเพื่อเฮาจะตำให้มันแหลก
ฮ้อนบ่หรือนาวเพิ่นตา
หนาว
บ่ได้หนาว
<laughs>
ยันว่า
เดี๋ยวสิตำมะม่วงให้ เอฟ ซี น้ำลายแตกจังหน่อยนี่
อืม
วานนี้กินไปแล้วครกนึงแล้วตำมะม่วงส้ม เอากะสิมามกใส่ปลาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยใส่ผักสะแงงใส่ปลาแดกปลาร้า
เอามาแคนให้คนกิน เจ้าของเฮือนไม่ได้กินดอก
นั่นนกหนูกระหอกกระแตกินหมดในเทิงสวนนะนะก็แนวมัน
อันนี้ก็จะน่ากระโตน่าลงมันกินแต่ไปนี่
มันใกล้ผาดิซะใกล้ผาแล้วสัตว์ป่าลงมากิน เอาก็บ่ได้ขึ้นไปดูปานใดเด้
มันไกล
ไปปานใดหากแต่ว่ามันบ่พอได้ขึ้นพี่น้องเอ้ย ตัวนั้น
เราจะออกมาเห็ดอยู่พี่เนาะอยู่ใต้
ตัวนั้นเราจะแบ่งแกงเด้
กกมะม่วง
แกงก้อนจากหม้อ
อืม ทั้งแบ่งเก่งทั้งมอกเนาะ
ทั้งแกงทั้ง
โดล่าไปหุงข้าวให้แม่ดูไป
ปาน ปานอยู่กำเนาะผ้าเดี๋ยวพิงไพ่
ทั้งแกงทั้งหมอกทั้งหมกเนาะสามเมนู
อืม ไปแม่ล่ะ
เดี๋ยวน้องโดรับไปหุงข้าวก่อนบานนี้
เออหุงข้าวให้แม่นี่
ปรุงจะถ้วย
สองสองสามถ้วยน้อยนั่นล่ะ ยากบ่ มีดกับมีดน้อย เฮ็ดไวก็บ่ได้
ซื้อยาสลาดนั่งไม่เลย สองแสนเก้าสิบเก้าพัน มีกินของได้น้อยนะผู้แซ่บ มันใหญ่ดี ของผู้ใหญ่แบบ มันใหญ่แล้วมันคือซื้อ
อยู่แก๊ส อยู่แก๊สทางข้างดันประตูเบื้องนั้น
นี่ใช่มันผ่านใจอาจารย์ มันก็มันผ่านใจอาจารย์
โอ้ยปอกหน่อไม้นี่มันได้เลย
ยังกินนี่นะ
โอ้ยมีดมันโบนั่น
มันผ่านตรงนี้อาจารย์แล้วก็เต้นเลยเราเต้นเราเต้น
อืม แล้วก็ลืม
เข้ามาเข้ามา
เงิน
พาได้เฮ็ดหยัง เคยเห็นและ แฟนต้าได้เคยเห็นบ่คอม
เคย
เคยเห็นอยู่ไสลูก
อยู่ไทย
อยู่ไทยตัวเองไปไทยแล้วสบ่
อยู่ไทย ไปไทยตอนไหน
ฮะ
เคยไปไทยตอนไหน
ปะยันชาชาติที่แล้วนี่ฉันจุมจุ้ยเด้
สาที่แล้ว
<laughs> ฉันชาติที่แล้ว จุมจุ้ย เคยเห็นคอมอยู่ไส
เรื่องมันกระบุน
เคยเห็นแล้ว
เคยเห็นอยู่นี่เลยวันนี้
เคยเห็นอยู่ไส
อยู่นี่เลย
โอ้ยเด็กน้อยนี่บ่ชัดเจนขี้ตัวทั้งเบิด บ่เคยเห็นก็ว่าเคยเห็น อืม
เล่นหนังการ์ตูน อยากเล่นหนังการ์ตูน
โธ่
มาจ้ามาเห็ดหน่อไม้ หน่อไม้อย่างละลืมละ
มอกหน่อไม้
เออหมอกหน่อไม้มกหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ
หลายเมนูจ้ะเนาะ
เฮาก็ <laughs> เฮาก็กินแกงหน่อไม้อิ่มเรียบร้อยแล้วไม่ได้ถ่ายเพิ่งซ้ำ นี่เฮาก็จะจักแวนนี่แหละ
กินหน่อไม้จะกินยัง
แล้วก็จะตำมะเพ็ดเนาะมีมะเพ็ดเราไปนัวเนาะท่านี้หรอปะ
เออเพชรเกลือเป็นนัว หัวผักบัวเลย
บอนตัวที่เขาตำนี่นะ
เออเพชรเกลือเป็นนัว
แล้วจะตำเลย บ่ต้องห่วงว่ามันบ่เด็กเนาะเพราะว่าน้องรุ่นละตามแป๊บเดียวก็เด็กแล้ว คกเขาเตะพุ่นละ
โคราชเฮ็ดอะไรจะบ่ได้เหยียบแผ่นดินก็ดูอย่างเงี้ยละ
บ่เบิ่งตัวเอง
เอากับสิใส่
ได้ป่ะนี่
ผักนางตู้แล้วก็
ได้ป่ะ
ผักสะแงง
ได้แล้วบอก
เออ ให้จะเป็นหัวผักบัว
เอา เอาหัวผักบัวลงไปเลยค่ะ
เอาก็ใส่เพื่อความหอมเดี๋ยวเราก็สิได้ใส่ปลาร้าคือเก่า
อ่าผงจำ จองนี่ก็บ่เคยเปลี่ยนแปลง นี่แหละเขาว่ารักบ่เปลี่ยนแปลง พอค่อยต่ำแล้วมันจะกระเด็นเข้าตา
ตั้งปลานี่ยันอยากง่ายพี่น้อง ปลาดุกเราก็ซื้อเอา ก็บ่ซื้อบ่ได้กินปลาดุกกันกระช่างพี่น้องเอ้ย
บนกวงป่าเลยมามาบนบนห้อง
พี่น้อง
โอ้ยเนาะคนเรา
พาโดล่าไปซื้อเสื้อผ้าฮู้จักโบมเป็นอะไร ไปเบิดตลาดยมราชทางแบง ก็มีเสื้อตัวใดหล่ม ส่งเบิดเมืองยมราชได้สองตัว
เฮ็ดมกหน่อไม้นี่นะวันละง่ายแหละโด้ย
เพิ่นก็ว่าเฮาคือว่าบ่ตุ้ยว่าเพิ่นเว้าฮะแต่กี้เพิ่นนุ่ง
ผู้ ผู้ไทยเว้าให้กระเต็กบ่ได้จิตู
เพิ่นว่าทำอิฐนั่นเพิ่นหันเนาะเป็นสาวนึงไซไซหยังก็
ไซส์ เอ็ม
ไซส์ เอ็ม มาละไซส์ เอส มาละ เอ็กซ์ แอล บาทนี้ละ สี่ เอ็กซ์ แอล
ไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็สอง เอ็กซ์ แอล แล้วก็สี่ เอ็กซ์ แอล
สี่ เอ็กซ์ แอล พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอ้าวแม่ พี่ช่างปานนั้นพุ่นติอ้าวจักปานบ่ปานแล้วลองนุ่งเบิ่งว่าแม่เว้าลองเบิ่งได้แต่สองตัวเท่านั้น สี่ เอ็กซ์ แอล เกือบสี่ หก เอ็กซ์ แอล
ดีแล้วมันจะมีแห้งตำหน่อไม้ จ่อยลายตำหน่อไม้ไปแล้ว
ว่าตุ้ยแท้กับโมเมนตุ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นหันเพิ่นแบบคนใหญ่ๆรูปร่างใหญ่ว่าซั่นซะ ว่าตุ้ยแท้กับบ่ตุ้ยเทื่อ
มาเจอตัวจริงถึงจะรู้
<laughs> มาเจอตัวจริงนางท้องเป็นหลันบ่
เป็นขั้น
<laughs> เป็นขั้น <laughs> เห็นไหมเพราะว่าโอ้ยโดราเป็นตาย่าน
เบิ่งตัวเอง ตัวเองให้กระเต็กได้
แม่ย่าเนาะแม่เฒ่าแล้ว
ได้นุ่งแต่ได้นุ่งแต่ซีตอกซีแต้มเฮายังบ่ได้นุ่งทรง
แม่ละย่าแม่นุ่งผ้าถุงเงา แม่เฒ่าแล้วไปซื้อเครื่องหันจากมือแล้วพี่น้องสามมือเที่ยวไปซื้อก็ยังบ่มีเสื้อตัวนึงก็บ่ได้
เสื้อค่ะมันนุ่งได้เบิดหั้นแหละแต่แม่บ่ให้นุ่งเสื้อแบบ
ลายแล้วบ่จักหน่อไม้นี่
มันหอกมันหัดเนาะเราต้องนุ่งเสื้อแบบสีใหญ่เพราะว่าเราเป็นคนใหญ่
เครื่องเพิ่นน่ะสิได้เก็บออกเบิดแหละนุ่งบ่ได้ เพิ่นจนว่าสิได้ซื้อผ้าถุงมานุ่งแล้วจะน้อย
มันเละแต่จะใช่อีนา
บ่แม่อยากเบิ่งว่ามันได้กะได้สองมก ยันยาว่ามันหลาย โอ้ยแลกบ่แลกแม่ฮักสิตำดอก
จะเสียไว้ให้หยัง
บ่ได้เอาไว้ให้หยังนะจุจุจำแจ้วไปหั่นแหละ มันหลายหลายอะ
โคกนี่แตกรถมานี่
แม่ละชอบกัน
เขา อ้าวเขาเบื่อได้สะ
ลืมแล้ว นี่แม่ตำที่พกอื่น แล้วเอาให้ ก็ว่าให้ตำเค็ดนั้นแล้วเราได้จังสีอย่างนั้น
บนเฮือบ่แซ่บแล้วบ่คันลืม
ใส่ข้าวเบื่อก็เด้อพี่น้อง ลืมไป
ทำกินให้แม่ย่า <laughs> ทำกินให้แม่ย่าแล้วบ่รอด
ถ้าว่า ถ้าว่าเราบ่ใส่ข้าวเบื่อมันสิบ่เหนียว แต่ว่าบ่ใส่ก็ได้ผู้บางคนบ่มักก็ เออเอาละต้องใส่
เอาบ่วงมาเนาะ บ่เอาจองนี่ ใหญ่โพด เปลี่ยนอยู่นี่ได้บ่วงแล้วก็เอาจองมาได้จองเอาบ่วง วะ เคลียร์
อ่าตรงนี้อันนี้เขาก็ไว้สแกงหน่อไม้มาอื่นกินแต่หน่อไม้นี่ละพี่น้องเลย
ว่าจังเว้า จะมาจังว่า
บ่แม่นเพียงใดว่าโดล่ากับแม่โดล่าหั่นว่าตุ้ยตุ้ยเนี่ยยันบ่แม่นตุ้ย
บวม
ยันเป็นบวมพกหน่อไม้
มีดอนนั่น
<laughs> ยันกินหน่อไม้บ่ชืดกับบ่แจ๊
สอง
บ่จืดเดี๋ยวนี้แหละเว้นนี่
ยันเป็น ยันเป็นพกหน่อไม้เอ้าตอนสวยก็กินหน่อไม้ตอนแรกก็กินหน่อไม้ตื่นมาก็ไปหาหน่อไม้อีกแล้ว
เอาอยู่แล้วนี่คือ
บ่ต้มก็แกงบ่แกงก็มกอยู่ในนี้พี่น้องเอ้ย
ว้าว
บ่แม่นสตุ้ยว่าตุ้ยน้ำซีนน้ำไข่ว่าตัวเองได้กินซีนกินดีบ่ได้ยันบ่แม่น
บ่มกกะคั่วบ่คั่วกะเผา
เออ เจ้าหน้าก็ได้เผาซุป ว่าโอ้ยน้องโดล่าได้กินอาหารดีว่าตุ้ยอ้วบมันยันบ่แม่น <laughs> ยันเป็นพกหน่อไม้คือว่าแบบว่าเป็นบวม
ก็ปีโป้
<laughs> พี่โพบอก
แต่ก็ดีได้ค่ะไม่ได้ซื้อแต่บอนอื่นนี่เขาเจ้าซื้อได้
เออใส่น้ำอย่านั่งอีกก่อน ยังน้อย อ่ะ มกหม้อก็ได้คือกันค่ะแต่ว่าเขาอยากมกใส่ใบตองแต่ว่ามันจะแก่ยาก ใช้เวลาจักหน้อยแต่ว่าก็ย่ามันเนาะเพื่อไข่ออกมามันจะมีความหอม
กลิ่นหอมของใบตอง
อืมกลิ่นหอมของใบตองมื้อหน้าละนึ่งแต่ใบตองให้ดูละ <laughs> เอาโดล่ามาซิมดูค่ะ
แม่พากินแม่ลูกกิน
<laughs>
หอมบัวยังไม่ใช้เป็น หอมบัวใช้
ใช่เลยค่ะ
ล่าตักเกลือให้แม่ไป
ค่อยกระเทียมตะเกียนให้เจ้ากิน
เอา
เออ
มาเกลือกับอันผงชูรสมาหน่อยนึง เอาเอาเอามาเป็นถุงเลย เพราะว่าปลาแดกเราก็ใส่แต่ว่าใส่ปลาแดกหลายๆก็แซ่บคือกัน โอ้ยพอพี่น้องเลย
แม่ใช่จะเป็นจอกระเทียมนัวนะ
ว้าว
เบิดถุงนึงรักถุงน้อยนะ
เฮาก็ล่นปนเปือให้มันพอดีแล้วเฮาก็สิเอาปลาลงแล้วเฮาก็สิบ่ซีมได้บาดนี้ได้
ว้าวในใดสิตอนตำมะเพ็ดก็ใส่แล้ว ตอนตำหน่อไม้ก็ใส่แล้วมาใส่ในนี้อีกเป็นนัวหาจะทำได้ล่ะ ความจริงอันนี้นะบ่แม่นคอนเทนต์
ยังจางอีกพี่น้อง
มันจะเป็นหน่วยนะคะ
จางมาใส่เป็นนัวในบ้านโดลา
เอ้า มันบดเข้มข้นเนาะ
<laughs> โดลาเอ้ย อ่ะวันนี้เราก็สิอ้ามเด็ดผักอีตู้อย่างลงไป อันนี้ก็จะเป็นปลา
บ้องแม่กระ
ปลาปลา เอาสิ เอาบ่วงเอาบารอบนี้ จนเต็มครกพี่น้องบ่แม่นแต่เท่าเฮาเด้อ เพื่อน้องนกนำ อีกหลายคน เอาเด็ดมาเด็ดมา มาสมัยนี้บอกว่าบ่มีแป้งนัวใส่หลายแซ่บหลายเขาว่าบ่มีแป้งนัวกินบ่แซ่บเขาว่า โอเค แนวมันก็มีใบขี้หูดใส่แหละแต่กกขี้หูดนั้นยังน้อยพี่น้องอ้าวในตู้เย็นยังมีไอ้ก้าวเอาใบขี้หูดมายืมมาให้แม่นะ
โอ้ยบ่ ว่าอ่อน ส้มใบมะขาม
ทั้งผักสะแงงนำเขาใส่
บ่ให้เอาใบมะขามเนี่ยเอาใบอัน
อีเลิศบ่
บ่ เอากบมะกระถิน
มากระทิน
มาใส่ต้มปลา
อันนี้เราล้างไว้แล้ว
ไปเอากุ้งขามไปบ่เอา ใบกระถินมาใส่ต้มมะขาม โอ้ my god
จงไว้ยังบ่ยังบ่ได้จงไว้
เอาไว้สิต้มปลา
เอาไว้เฮ็ดแนว เอาไว้เฮ็ดแนวใบมีใบเดียวนี่ก็ได้ บ่ได้แล้วพี่น้องต้องเขาล้นจักรซามแล้วรอบนี้ อันนี้แหละสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาตุ้ยคือบวมหน่อไม้เพราะว่าเต็มครกแล้วเบิด
ไม่อยากไม่ยัง
บนในข้ามคืนเดียว ในคาบเดียว
ท่านบ่กินหน่อไม้มันก็บ่อิ่มพี่น้องเอ้ย
เราไปบอกเลย
อืมก็บ่คักอีกได้
หมูหน่อไม้เกลือหมู
ผู้บางคนก็บ่ยากละหน่อไม้ก็ได้
แต่ว่าเฮายังอยากอยู่
แต่ว่าเฮาบ่กินก็บ่มีอันกิน
ใส่แบบนี้นะ
ผัก
ผมจะเฮ็ดเองธรรมชาติ
อืมเอ้ แม่ไว้ใส่โลด เฮ็ดใส่หมดหันลาไปทิ่มเฮ็ดเพียงงะอันง้างผักสะแงงนะโอ้ย เสียความหอม
มันเปื้อนนะ
อ้าวเพื่อนมีอย่างล่างนะ
ฮะมัน
โอ้กระเด็ดออกกระตูห้างยาวมันอันนั้นเอาไว้ปลูก เด็กที่แม่เอาไว้ว่าสิปลูก
พญาพญาทิ่มละทิ่ม
คำว่าพญานะโมเมนต์เพียงได้พี่น้องเอ้ยเว้าหลาย หลายอันเว้าแล้วเว้าพญา
พญาดก
พญาดกละลายความเว้าเว้าปีนไปปีนมาว่าซั่นใช่เบิด
เดี๋ยวพญานี่จ้ะ ฮุบตัวนี้นะนะ
อืมโอ้ยพี่น้องมันเสียดายมันเด้
เนาะ เนาะ
อืม
เปื้อนให้เขา
เปื้อนได้พักมันก็จะบูบเลยเนาะอืม
โอ้ แม่ง